ช่วงเย็นของวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ กองทัพอากาศก็แถลงว่าได้ส่ง F-16 2 ลำนะครับขึ้นไปสกัดกั้นอากาศยานไม่ทราบฝ่ายนะครับ โดยลำดับเหตุการณ์เนี่ยก็คือว่า 10:51 น.เนี่ยเรดาร์ตรวจจับอากาศยานไม่ทราบฝ่ายบริเวณอำเภอพบพระจังหวัดตากได้นะครับ บริเวณความสูง 4,000-5,000 ฟุตนะครับ หน่วยควบคุมการบินสกัดกั้นก็สั่งให้ F-16 จากกองบิน 4 จำนวน 2 ลำนะครับขึ้นไปสกัดกั้นที่ความสูง 7,000 ฟุตเหนือพื้นดิน ต่อมาก็พบว่าอากาศยานลำดังกล่าวเนี่ยก็ออกไปจากพื้นที่แล้วก็หายไปจากจอเรดาร์แล้วนะครับ จึงทำให้ F-16 เนี่ยบินลาดตระเวนทางอากาศนะครับตามแนวชายแดนและก็กลับกองบิน 4 ณ เวลา 12:14 น.นะครับผมก็จริงๆแล้วก็มีเพื่อนสมาชิกโพสต์ในกลุ่มของเรานะครับถามว่า F-16 มาทำอะไรนะครับ2ลำก็น่าจะได้คำตอบกันแล้วนะครับว่ามาทำ QRA นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นครั้งแรกๆนะครับที่กองทัพอากาศมาแถลงว่าทำภารกิจ QRA นะครับส่งเครื่องบินไปทำภารกิจ QRA หรือว่า Quick Reaction Alert นั่นเองนะครับซึ่งอันเนี้ยจริงๆเป็นการทำที่ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่า QRA เนี่ยเป็นสิ่งที่กองทัพอากาศทั่วโลกเนี่ยมักจะทำกันเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็น่าสังเกตก็คือว่าหลังจากกรณีมิก29เดินลัดสนามหญ้าเพื่อนบ้านเนี่ย ก็เหมือนกับกองทัพอากาศก็มีการพัฒนา แนวทางหรือพัฒนากระบวนงานในการปฏิบัติการนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม QRA เนี่ยอาจจะเป็นภารกิจที่ฟังแล้วดูน่ากลัวนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นภารกิจที่กองทัพอากาศทั่วโลกปฏิบัติภารกิจอยู่แล้วนะครับ แม้จะเป็นภาวะสันติก็ตาม โดยเฉพาะหลังเหตุการณ์911นะครับ ก็ยิ่งทำให้กองทัพอากาศทั่วโลกเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับภารกิจ QRA มากขึ้น แน่นอนว่ากองทัพอากาศเนี่ยแถลงก็คงตามมารยาททางการทูตนะครับ ก็คงต้องไม่ระบุว่าเป็นอากาศยานของชาติใด แต่ว่าจากตำแหน่งที่พบแล้วก็ความสูงของอากาศยานเป้าหมายที่มีการเปิดเผยมาเนี่ยก็เราคงเดาได้ไม่ยากนะครับว่าเป็นอากาศยานของใคร เราจะลองมาทำความรู้จักภารกิจ QRA สั้นๆนะครับว่ามันคืออะไรแล้วก็เขาทำอะไรกันเพื่อเราจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนสายของวันที่ 20 ที่ผ่านมานะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยไปไล่กันนะครับก็คือปกติกองทัพอากาศเราจะกำหนดนะครับเขตพิสูจน์ฝ่ายเพื่อการป้องกันภัยทางอากาศนะครับหรือว่า Air Defense Identification Zone หรือว่า ADIZ นะครับสาเหตุที่ต้องมีการกำหนดเขต ADIZ เนี่ยก็เพราะว่าอากาศยานเนี่ยมันมีความเร็วสูงในการเดินทางนะครับการที่จะรอให้อากาศยานเนี่ยล้ำเข้ามาในชายแดนก่อนหรือว่าเข้ามาใกล้เส้นเขตแดนก่อนเนี่ยมันก็ไม่ทันการที่จะตอบโต้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องกำหนดพื้นที่ที่ว่าแม้อากาศยานเนี่ยจะยังไม่ล้ำเส้นหรือว่ายังไม่ล้ำเขตแดนขึ้นมา แต่ถ้ามีระยะห่างที่เหมาะสมเนี่ยก็ต้องทำการขึ้นสกัดกั้นหรือว่าทำ QRA แล้วนะครับโดยมีเขต2เขตนะครับที่เราน่าจะต้องทำความรู้จักกันก็คือเขตในหรือว่าเขต Midnight Zone นะครับก็มักจะกำหนดให้เป็นเขต 0-50 ไมล์ทะเลจากแนวชายแดนนะครับจากเส้นเขตแดนของไทยนี่เองแล้วก็เขตนอกนะครับหรือว่าเขต Twilight Zone ซึ่งก็มักจะกำหนดให้เป็นเขตที่ต่อจากเขตในหรือว่า Midnight Zone ไปอีก50 ไมล์ทะเล ดังนั้นเนี่ยเราจะมีเขตที่จะมอนิเตอร์อากาศยานที่ไม่ระบุฝ่ายหรือไม่ทราบฝ่ายเนี่ย100 ไมล์ทะเลจากเส้นชายแดนของไทยนะครับ ในกรณีนี้นะครับกองทัพอากาศก็ไม่ได้แจ้งว่าอากาศยานไม่ปรากฏฝ่ายเนี่ยเข้ามาในเขตไหน แต่เราก็คิดว่าน่าจะเริ่มเข้ามาในเขต Twilight Zone แล้วจึงมีการสั่งให้ทำ QRA โดยผู้ที่จะสั่งให้ทำเนี่ยไม่ใช่กองบินนะครับ จะต้องเป็นผู้ที่ควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศที่อยู่ที่ดอนเมือง โดยจะมีหน่วยควบคุมการบินสกัดกั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นผู้สั่งการ เมื่อหน่วยนี้เนี่ย ตรวจพบจากเรดาร์นะครับ แล้วก็ตรวจพบว่าอากาศยานเนี่ยอาจจะมีท่าทีคุกคาม ก็จะกดปุ่มนะครับ สื่อสารสั่งไปที่กองบินเป้าหมายนะครับ ให้ส่งอากาศยานขึ้นไป ซึ่งเมื่อส่งอากาศยานขึ้นไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีวิธีการพิสูจน์ฝ่าย หรือแม้แต่ก่อนที่จะมีการส่งอากาศยานขึ้นไปเนี่ย ก็ต้องมีการพิสูจน์ฝ่ายนะครับ โดยการพิสูจน์ฝ่ายเนี่ย มันคือการระบุว่าเครื่องบินที่เราจับได้เนี่ยเป็นฝ่ายใครนะครับ เป็นฝ่ายเรากันเอง หรือว่าฝ่ายตรงข้าม หรือว่าจะเป็นอากาศยานพลเรือนทั่วไป ซึ่งการพิสูจน์ฝ่ายเนี่ยก็มีหลายวิธีนะครับ ก็เช่นการพิสูจน์ด้วยสายตา ก็คือว่าถ้าเรามองเห็นได้เลยนะครับ อย่างเช่นส่งเครื่องบินไปเนี่ย เราก็มองดูได้เลยเนี่ย เราก็จะระบุได้เลยว่าอันนี้เป็นเครื่องบินของใครนะครับ ก็สังเกตจากทั้งสีหรือว่าเครื่องหมายของอากาศยาน หรือว่ารูปร่างลักษณะอันนี้ก็จะรู้ได้เลยเป็นของใคร อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการพิสูจน์ฝ่ายด้วยแผนการแล้วก็การควบคุมการใช้ห้วงอากาศ คืออันนี้จะเป็นการที่เราตรวจสอบการจราจรทางอากาศในพื้นที่เป้าหมายที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับแผนการบินของทั้งฝ่ายเรา แล้วก็เครื่องบินลำอื่นในน่านฟ้านะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะทำการคาดเดาได้ว่าอากาศยานที่อยู่นอกแผนหรือว่าอยู่นอกสิ่งที่เรามีเนี่ยก็น่าจะเป็นอากาศยานที่ ไม่ปรากฏสัญชาติ แล้วก็อาจจะเป็นภัยคุกคามได้ อย่างที่3ครับก็อาจจะเป็นการพิสูจน์ฝ่ายด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราก็จะมีการใช้ interrogator แล้วก็ transponder ครับในการถามตอบ คล้ายๆกับเป็นการตะโกนถามว่าคุณเป็นใครนะครับ แล้วก็เครื่องบินก็จะตะโกนตอบมาว่าฉันเป็นใครนะครับ แต่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ถามกันนะครับ ไม่ใช่ถามผ่านทางวิทยุ ซึ่งจะเป็นระบบอัตโนมัติ ตรงนี้ในโลกของการบินเนี่ยจะมีการกำหนดโหมดต่างๆ ให้อากาศยานเนี่ยต้องติดตัว transponder อยู่แล้วนะครับแต่ในกรณีที่การพิสูจน์ฝ่ายเนี่ยก็พบว่าไม่ใช่อากาศยานของฝ่ายเรา แล้วก็อาจจะมีท่าทีคุกคามเนี่ยก็จะมีการสั่งให้ทำภารกิจ QRA ซึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน วันที่ 20 นี้เองนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการทำ QRA ก็จะมีหลายขั้นตอนนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเมื่อส่งเครื่องบินขึ้นไปแล้วเนี่ยอากาศยานเป้าหมายเนี่ยผละออกจากพื้นที่ ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรก็แปลว่าอากาศยานเป้าหมายเนี่ยรู้แล้วว่า ฝ่ายเราเนี่ยส่งเครื่องบินขึ้นไปสกัด แต่ในกรณีนะครับ อันนี้ให้เป็นความรู้คือว่า ปกติแล้วเนี่ยวิธีการใช้กำลังนะครับ หรือว่าวิธีการทำ QRA เนี่ยมันไม่ใช่ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ยิงใส่เขาได้เลยครับ มันจะมีขั้นตอนต่างๆในการทำ QRA โดยขั้นตอนครับมันจะเริ่มต้นที่เมื่ออากาศยานที่ไม่ปรากฏสัญชาตินะครับเข้ามาในเขต ADIZ เนี่ยก็จะต้องพยายามพิสูจน์นะครับว่ามันเป็นอากาศยานของใครนะครับเป็นของฝ่ายเราหรือว่าของฝ่ายตรงข้าม แต่ถ้าอากาศยานเนี่ย ที่เป็นเป้าหมายเนี่ยมันไม่สามารถพิสูจน์ฝ่ายได้ไม่สามารถระบุฝ่ายได้เนี่ยแล้วก็อาจจะมีท่าทีคุกคามเนี่ยก็ต้องดำเนินการป้องกันภัยทางอากาศ โดยอาจจะเริ่มเป็นการกำหนดเป้าหมายนั้นนะครับให้เป็นเป้าหมายที่เราต้องติดตาม แต่ถ้าเป้าหมายเนี่ยยังมุ่งเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะต้องวิทยุไปถามไปแจ้งเตือนนะครับว่า คุณเป็นใครนะครับเข้ามาตรงนี้มีวัตถุประสงค์อะไรอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ถ้าอากาศยานเป้าหมายเนี่ยยังคงมุ่งหน้าเข้ามาเนี่ยก็จะต้องสั่งให้เครื่องบินเนี่ย บินขึ้นไปสกัดกั้นหรือว่าเริ่มทำภารกิจ QRA นั่นเอง เมื่อเครื่องบินเนี่ยไปเจออากาศยานเป้าหมายแล้วเนี่ยเครื่องบินก็จะแจ้งเตือนนะครับทั้งด้วยการทำท่าทางการบินนะครับการโคลงปีกหรือว่าการบินตัดหน้าหรืออะไรพวกนี้นะครับก็เป็นทฤษฎีของการ สกัดกั้นนะครับหรือว่าจะเป็นการวิทยุไปแจ้งเตือนเพื่อขอให้ออกจากพื้นที่ แต่ในกรณีที่หาได้ยากมากๆก็คือว่าถ้าอากาศยานที่ไม่ปรากฏสัญชาติเนี่ยไม่ตอบสนองอะไรทั้งสิ้นเลยแล้วก็มีท่าทีคุกคามแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อห้วงอากาศของไทย ก็นักบินก็อาจจะต้อง ไปถามนะครับถามจาก ศูนย์บัญชาการว่าจะต้องให้มีการตอบโต้อย่างไรซึ่งมันก็จะมีไล่มาตรการจากเบาไปหาหนักซึ่งหนักที่สุดคือการใช้อาวุธแล้วก็ยิงอากาศยานเป้าหมายให้ตกนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือภารกิจ QRA นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นภารกิจสำคัญนะครับที่มักจะเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งในแต่ละปี ซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่ลางบอกเหตุของการใช้กำลังหรือว่าการรบอะไรนะครับเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยมันจะมีเครื่องบินพลเรือนหรือว่าเครื่องบินของสายการบินเนี่ยที่บินออกนอกเส้นทางบ้างนะครับหรือว่าวิทยุเสียบ้างนะครับหรือว่าแม้แต่เครื่องบินที่ถ้าถูกขู่วางระเบิดเนี่ยกองทัพอากาศทั่วโลกเนี่ยก็มักจะต้องส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นไปทำภารกิจ QRA ทั้งสิ้นนะครับอย่างที่เรามักจะเห็นกันในต่างประเทศ ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่ากองทัพอากาศไทยก็มีความพร้อมแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ควรจะเป็นนะครับได้เป็นอย่างดีก็คิดว่าบทความนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ติดตามสถานการณ์นี้นะครับแล้วก็เป็นความรู้สำหรับการ ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนไทยเมียนมานะครับก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับนี่อาจจะเป็นภารกิจปกติทั่วไปก็ได้แต่ก็เป็นความรู้ที่น่าจะศึกษาเอาไว้ครับ